ดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สวนมันสำปะหลังนะคะ ตรงนี้นะคะมีสวนมันสำปะหลังที่อยู่ติดกับฝายน้ำล้นนะคะ มีอยู่หลายที่เลยนะคะ พื้นที่หลายไร่นะคะ จะเห็นว่า ตรงที่ติดกับ หนองน้ำนะคะ ติดกับทางผ่านของน้ำนะนะคะ ที่ปล่อยมาจากฝายน้ำล้น มัน มีน้ำท่วม ตรงร่องมันสำปะหลังแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำท่วมแล้วนะคะ ต้นมันสำปะหลังก็ยัง โตไม่เท่าไหร่นะคะ ส่วน คันนาถัดไปก็เป็น อ่าเป็นสวนมันสำปะหลังเช่นกัน แต่ว่าทำการตัดต้นและกำลังจะขุดหัวมันนะคะ กำลังจะขุดแล้วนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ บวกกับน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนเพื่อทำการเกษตรนะคะ มัน เข้ามาในสวนมันสำปะหลังแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าของสวนเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ เขาอาจจะเปิดน้ำให้มันผ่านไปนะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูก่อน วันนี้ทั้งวันนะคะ ก็ น้ำได้เข้ามาในสวนทั้งวันนะคะ เจ้าของอาจจะ กำลังเปิดน้ำออกนะคะ ให้มันเป็นทางผ่านนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของสวนมันนะคะ ถ้าหากว่าท่วมขังอยู่แบบนี้ คงแย่แน่เลยนะคะ หัวมันสำปะหลังจะเน่านะคะ ก็ ที่ทำมาก็จะขาดทุนย่อยยับ นะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ ถ้าฝนไม่ตกมาอีกระลอกนะคะ ก็ถือว่าดีดีสำหรับสวนมันสำปะหลัง แต่ว่านาข้าวก็กำลังรอน้ำเช่นกันนะคะ ตรงนี้มันเป็นที่สำหรับทำนาข้าวนะคะ แต่ในไตรก็ทำนาข้าวอยู่แล้วนะคะ มาช่วงหลังๆเขาได้ทำการ ทำสวน มันสำปะหลังนะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วค่ะ น้ำมานะคะ น้ำมา น้ำท่วมนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ ก็ต้องดูต่อ รอดูต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ